ของเขาสองพยางค์ป่ะ
ไม่ใช่ของเขาอะอยู่แบบพวกแบบอยู่ในฟาร์มปะ นะอยู่ในฟาร์มปะ
ก็มันก็มีนะในฟาร์มก็มี แต่คือยังไม่รู้ของตัวเองคืออะไรแบบโคตรงงเลย
<laughs> โอเคเขารู้แล้วเอาเลยดิอันนี้คือลงโทษของใหม่นะใหม่ได้หมายเลข
อะไร
2
อะไรวะหมายเลขสองอะ
นี่หมายเลข2อ่ะเปิดดูหมายเลข2คืออะไร อ่ะวาซาบิโดนขอใหญ่ๆใหม่ขอใหญ่ๆหน่อยมัน
ของโปรดเลย
<laughs> อย่างเงี้ยมันธรรมดาไป
นี่นะ
เออ อันนี้กินเยอะจริง มันมีขนไหมไอตัวเนี้ย
มีขน มันมีขนนะของเขาเนี่ยนะมันคือแบบมีขนมปังอยู่ข้างบนมีขนมปังอยู่ข้างล่างใช่ปะแล้วก็มีไส้อยู่ตรงกลางแล้วประกบกันแล้วก็กลมๆอย่างเงี้ยแล้วก็กินใช่ไหม
ไม่ใช่ผมตอบ
อ่า
เนี่ย กิ้งก่ากิ้งก่า
ไม่ใช่ของเขาอ่ะเป็นสัตว์บกปะ
ใช่ของเขาเป็นอุปกรณ์ทางการช่างปะ
ไม่ใช่ของเขา เป็นของใช้ใช่ปะ
ใช่เป็นของใช้
เย
ไม่จะใช้ว่าเป็นของใช้เลยมันก็ไม่ใช่อะแต่มันคือเอาไว้ใช้งานดีกว่า
่ ดูเขาใบ้ดิ
โอเค
อ่ะ เป็น
สวัสดีครับตอนนี้อยู่ช่อง
ดีค่ะ
lataecnp ครับผม คือวันนี้ผมจะมาลองเปลี่ยนกิจกรรม คือปกติแล้วต้องบอกก่อนว่าช่องผมจะเป็นช่องที่แบบว่าทำกับข้าวอย่างเดียว
อ่า
ก็คือทำอาหารหรือแบบไปกินข้าวอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคือวันนี้เดี๋ยวผมอ่ะมีกิจกรรมใหม่
ใช่
ซึ่งผมมันต้องบอกว่าผมติดมากเล่นแม่ง
เออเล่นทุกวันอ่ะ
เล่นทุกวันมาเป็นอาทิตย์แล้ว แล้วก็เลยวันนี้ก็เลยจะมาเล่นกับใหม่ ให้ทุกคนดูว่าผมเล่นอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ มาอุปกรณ์มา นี่มันคืออันนี้เคยเห็นปะ
ไม่รู้มีใครเคยเล่นเปล่า
ผมว่าบางคนอาจจะเคยเล่น ผมเพิ่งเคยเล่นแล้วผมรู้สึกว่าแม่งโคตรสนุกเลยไอเนี้ย คือมันเป็นอย่างนี้ทุกคนเดี๋ยวผมจะแกะให้ดู ก็คือมันเป็นเกมประมาณว่าแบบเหมือนทายอะสิ่งที่อยู่บนหัวเราอะว่าเราได้อะไรอ่ะเดี๋ยวยกตัวอย่างเช่นอ่ะใหม่ใส่ลองใส่ก่อนดิอันนี้คือ
ใช่
self test ก่อนนะทุกคนอันนี้คือจากอธิบายกติกาจะอธิบายกติกาให้ทุกคนดูนะอ่ะใหม่ลองใส่ดูโอเค แล้วเราจะมีกองไพ่อันเนี้ย1ใบหลับตา
สลับ สลับ
ทุบเลยดูดิใหม่มันจะแอบมองอีกแล้วทุกคน
ไม่ใช่บอกให้สลับ
นี่อันนี้คือสิ่งที่ใหม่ได้นี่ เถิบมาใกล้ๆดิ โอเคเราจะผัดกันทายคือถ้าเล่นจริงๆคือเราจะผัดกันทายนะใหม่ลองทายมา
อ่ะ ใช่อันนี้เป็นสิ่งมีชีวิตปะ
ใช่
มีสี่ขาปะ
ไม่ใช่ประมาณนี้เราจะผัดกันทายไปเรื่อยๆ
อ่า ทายไปเรื่อย
แล้วก็ ถ้าใครตอบผิดอ่ะเราจะมีบทลงโทษให้โอเคนะ
ๆโอเค
ทุกคนโอเคนะเข้าใจกติกากันเลยนะเอ้ยแอบดูอะไรทุบ
<laughs> ไม่ใช่ก็ยังไม่ได้เริ่มไง
ทุกคนเข้าใจกติกาแล้วใช่ไหมครับโอเคนะ
อ่า
เราเล่นจริงจังเลยนะ
เล่นจริง
มาโอเคครับผมเดี๋ยวเราขอตัวไปเตรียมตัวก่อนแล้วเริ่มเกมกันเลยไป โอเคครับผมหลังจากที่เราไปเตรียมอุปกรณ์มาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะเริ่มเกมเลยคือเกมนี้เป็นเกมที่หนึ่งนะตาแรกคือแพ้นี่ผมเอาจริงนะใหม่ผมบอกเลย
เอาจริงเหมือนกัน
มา สับก่อน ใครก่อน
เต้ก็ได้
โอเคหลับตาหันหน้ามาดีๆ
อ่ะ
อันนี้ของใหม่นะกล้องนี้
ยากไหม
ระดับความยาก10
จริงเหรอ
คะแนนระดับความยากคือ10นะของผม
อันนี้ของเต้นะทุกคน
ตอบยัง
อะไร อ่ะของเต้
เสร็จแล้วมา
แล้ว
โอเคเริ่มแล้วนะทุกคนผมเริ่มจริงจังแล้วนะมา
อ่ะ ต้องบอก
คืออันเนี้ยคือต้องบอกว่าจริงๆอ่ะที่ทุกคนเห็นว่ามันมีรูปนะคือผมไม่เห็นจอนะอันเนี้ยคือเราไม่เห็นทั้งคู่เลยเดี๋ยวเราจะปล่อยยิงฉุบก่อนนะว่าใครเริ่มก่อนมาปล่อยยิงฉุบโอเคเขาเริ่มก่อน
อ่า ได้ <laughs>
ของเขาเป็นสิ่งมีชีวิตปะ
ไม่ใช่แสดงว่าของเขาเป็นสิ่งมีชีวิตใช่ไหม
ไม่ใช่
จริงเหรอ
มันหลอนแล้ววะของเขาเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติปะ
ต้นกำเนิดของมันใช่
<laughs> ต้นกำเนิดของมันใช่คือเหี้ยอะไรวะ
<laughs> ของเขาไม่ใช่สิ่งมีชีวิตเป็นของใช้ปะ
อ่ะ ใช่
อ่ะ
แสดงว่าของเขาเป็นของใช้เหรอ
ก็แล้วแต่ว่าจะใช้หรือไม่ใช้
อะไรวะเราพบเห็นบ่อยไหมอันเนี้ย
ก็เห็นนะเราก็เห็นบ่อยอยู่นะแล้วแต่ว่าถ้าเราไปตรงนั้นมันก็เห็นนะถ้าเราอยู่ตรงนี้มันก็ไม่เห็นนะ <laughs> ของเขาไม่ใช่สิ่งมีชีวิต
อ่า
เป็นของใช้
อ่า
เราใช้มันในชีวิตประจำวันไหม
ถ้าเราอยากจะใช้เราก็ใช้ได้แต่ถามว่าใช้ทุกวันไหมเราไม่ได้ใช้ทุกวัน
ไม่แล้ว โอเคไม่ได้ใช้ทุกวัน
ของเขามันต้องใช้พลังงานไฟฟ้าไหมในการขับเคลื่อนมันเนี่ย
ไม่ต้องแสดงว่าของเขาใช้พลังงานไฟฟ้าเหรอ
ไม่ใช่ไอ้นี่ก็ดูดิใหม่ไม่ถามตามผมทุกคำเลยเป็นบ้าไม่คิดเลย ของเขาเป็นอุปกรณ์แบบการช่างปะ
ไม่ใช่ <laughs> อ่ะไม่ใช่สิ่งมีชีวิต
อ่า
เป็นของใช้
อ่า
แล้วก็ไม่ใช้ไฟฟ้าด้วย
อ่า
มนุษย์สร้างขึ้นหรือว่ามันมีของมันอยู่แล้ว
มนุษย์สร้างขึ้นมันไม่ได้มีอยู่แล้ว
โอเค
ของเขา เอาไว้ขังอะไรวะเอาไว้ขังแบบขังสัตว์ขังอะไรวะ
ใช่
<laughs> มาถูกทาง
ที่โกง
ที่โกงอะไร
ต่อมา ของเขา
<laughs> ตอบถูกแน่เลยคือถ้าตอบผิดอะใหม่ก็โดนนะแบบถ้าผมตอบก่อนใหม่ก็โดนเหมือนกันนะ
ของเต้ ของเขาสองพยางค์ป่ะ
ไม่ใช่ของเขาอะอยู่แบบพวกแบบอยู่ในฟาร์มปะ นะอยู่ในฟาร์มปะ
ก็มันก็มีนะในฟาร์มก็มี แล้วแต่ที่แล้วแต่ที่
<laughs> ใหม่โกหกด้วยเนี่ย
ไม่ได้โกหก
โอเคได้
คือยังไม่รู้ของตัวเองคืออะไรแบบโคตรงงเลย
โอเคเขารู้แล้วเอาเรื่องดิ
ของเขาเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นจากธรรมชาติ
อ่า
แล้วก็มนุษย์อ่ะ
อ่า
มนุษย์ทำขึ้นมา
อ่า
เราไม่ได้ใช้ทุกวัน
เราไม่ให้ทุกวัน
กินได้ไหม
กินไม่ได้ โอเคผมตอบกันเลย
อ่ะ
รั้ว
อะไรวะมันใช่
ใช่ปะ
มันง่ายอะของเต้อะ
ว้าวถูกครับผม นี่โอเคครับผมคือผมตอบถูกแล้วครับ1ข้อใหม่ต้องโดนลงโทษเอาอุปกรณ์มาคือเราต้องจับฉลากครับทุกคนมาฉลากมา โอเคครับผมคือผมตอบถูกก่อนนะครับผมก็เป็นฝ่ายชนะในเกมแรกไปใหม่จะต้องลงโทษก็คือเดี๋ยวใหม่จะต้องจับฉลากอันนี้ซึ่งหน้ากล่องตรงเนี้ยคือมันจะมีหมายเลข1หมายเลข2แล้วก็หมายเลข3อ่ะ จับ
อันนี้
อ่ะโอเค
แกะเลยไหมอ่ะ
อย่าเพิ่งเขาไปแกะให้คือเขาจะถามกันว่าไอ้ที่อยู่บนหัวใหม่มันคิดว่าเป็นอะไร
มันยังไม่รู้เลยอ่ะคิดไม่ออกอ่ะเอางี้ให้เต้ใบ้ดีกว่า
อ่ะให้ผมใบ้เลยนะ
แบบใบ้ให้ทายให้ได้เลย
บังแดด
ล่มอ้าว
ไม่ใช่
อะไรอ่ะ บังแดดหลังคา
โอ้ยนี่ ไม่ใช่ นี่
อะไรวะ หมวกโหคือบังแดด
อะไรให้ตอบว่าอะไรให้บอกว่าอะไรใส่เล่นอย่างเงี้ยเหรอใส่หัวอย่างเงี้ยเหรอ
เอาไว้ใส่ที่หัว
ยาอ่อนดูดิใบ้แล้วก็ตอบเถอะมาอันนี้คือลงโทษของใหม่นะใหม่ได้หมายเลข
อะไร
2
อะไรวะหมายเลขสองอะ
นี่หมายเลข2อ่ะเปิดดูหมายเลข2คืออะไร วาซาบิโดนอีก
ของโปรดเลย
เงี้ยอันนี้ใหม่โดนเนี่ยครับวาซาบิของโปรดเหรออ่ะมึงพูดเองนะกูเปิดโปรรอเลย
เดี๋ยวก่อนนะต้องกินทั้งอันเลยไหม
เออใช่ไง
จริงเหรอ
เอออ่ะใหม่
อ่ะทั้งอัน
ใส่เองเลยขอใหญ่ๆใหม่ขอใหญ่ๆหน่อยมึงอย่างเงี้ยมันธรรมดาไปเออ
นี่นะ
อันนี้กินเยอะจริง ไหวปะเนี่ย ใคร สงสารป่ะโอเคครับผมก็จบแล้วเกมแรกไม่เป็นไรโอเคครับเดี๋ยวเราไปเกมต่อไปกันเลยไป โอเคครับผมเราจะไปเกมต่อไปกันเลยเกมแรกใหม่ก็รู้แล้วว่าใครชนะฮะคือผมมาเก่งมากผมบอกเลยว่า
อันนี้คือเขาต่อให้เต้
ไม่ตั้งแต่วันแรกที่ผมเล่นเลยวันแรกที่ผมเล่นผมตอบถูกหมดวันที่สองผมอ่อนให้
ไม่ใช่วันที่สองอันนี้ชนะหมดเลย
ไม่ก็แต่ละคำอะผมโคตรยากเลยอ่ะไม่รู้อะตะกี้ใครเป็นคนเปิดก่อนนะใหม่ใช่ป่ะอ่ะตอนนี้ผม
เต้เปิดก่อน ใช่ปะ
เขาเปิดให้ใหม่ใช่ป่ะ
เออใช่เต้เปิดให้เขา
โอเคงั้นตอนนี้เดี๋ยวใหม่เปิดให้ผมก่อนเริ่มเลย
อันนี้นะทุกคนอันนี้ของเต้ โคตรง่าย อ่ะ
อ่ะลืมตานะอันนี้ของใหม่เนี่ยอันนี้ของใหม่นะทุกคน โอ้โหโคตรยากเลย
จริงเหรอ
ระดับ10โอเคครับผมมาเกมที่2เริ่มเลยนะใครเริ่มก่อน
เขาก่อน
อ่ะ
ของเขาเป็นสิ่งมีชีวิตหรือว่าเป็นของใช้
ไม่ใช่ ไม่ใช่2แบบ
อ๋อโอเค
อันนี้ถาม สองคำถามไม่ได้อะไรของใหม่วะ
ถามผิดถามผิด
เอาไม่เป็นไร
เอาใหม่เอาใหม่ถามใหม่ก็ได้
ไม่ต้องพูดแล้วโอเคครับของผมถามเลยของผมเป็นสิ่งมีชีวิตใช่ไหม
ใช่
เออ
คือเต้แบบง่ายอ่ะของเต้แบบง่ายอันนี้
อย่ามาพูดมันอยู่การสุ่ม
เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าใช่ไหม
ไม่ใช่กินได้ไหม
กินได้ อ่าของเขาเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติไหม
ไม่อ่ะ
ฮะมนุษย์สร้างขึ้นอีกอ่ะโอเค
แล้วของเขาอ่ะ
อ่ะ
ไอตัวเนี้ยมันกินพืชหรือมันกินสัตว์มันกินพืชเป็นอาหารไหมอย่างเงี้ย
มันกินอะไรวะแป๊บนึงนะ
รู้จักตัวนี้ไหมเนี่ย
รู้จัก <laughs> มันน่าจะ มันน่าจะกิน สัตว์หรือพืชก็ได้อะเออใช่ใช่
เนี่ยเกมเนี้ยมันยากตรงนี้ตัวที่ใหม่ไม่ค่อยรู้จักตัวอะไรอะ
น่าจะกินทั้งสัตว์ทั้งพืชแหละ
ตัวอะไรวะ <laughs> กูจะรู้ไหมเนี่ย
อ่ะ ของเขาอะแสดงว่าเป็นอาหารโซนยุโรปไหม
อ่ะ ใช่
โอเค
จริงๆโซนไหนก็มีอ่ะแต่ โซนยุโรปแล้วของเขาเหรอ โอ้ยอะไรวะเนี่ยตัวอะไรเนี่ยมันมีขนไหมไอตัวเนี้ย
มีขน
อ่า
มันมีขนนะของเขาเนี่ยนะมันคือแบบมีขนมปังอยู่ข้างบนมีขนมปังอยู่ข้างล่างใช่ปะแล้วก็มีไส้อยู่ตรงกลางแล้วมากบกันแล้วก็กลมๆอย่างเงี้ยแล้วก็กินใช่ไหม
ไม่ใช่
อะไรวะไม่ใช่หรอ
ของเขานะ ตัวอะไรวะเนี่ยต้นกำเนิดอ่ะไม่ใช่อยู่ที่ไทยอ่ะอยู่แบบแอฟริกาอะไรปะ
ก็ดูมันถามดิใครจะไปรู้ว่ามันเกิดที่ไหน
โอเคอ่ะต่อ
อ่ะมีส่วนประกอบเป็นอาหารจากยุโรปเป็นเส้นๆปะ
อืม อืม ไม่อ่ะ ของผมนะมันชอบเบ่งอย่างเงี้ยเดินมาอย่างเงี้ย มีหางอะเบ่งอย่างเงี้ยใช่ปะ
ฮะ
เดินอย่างเงี้ย
อะไรวะถามจะถามว่ามันเบ่งหรือถามว่ามันมีหางงง
มันมีหางนะอะ
มีหาง
โอเค
เออมันมีหางงคำถามมาก
เนี่ย สี่ขามีหาง
อ๋อเป็นของคาวหรือของหวาน
ของเขาผมตอบ
อ่า
เนี่ย กิ้งก่ากิ้งก่า ใช่ปะ
ไม่ใช่
เอามาจับดิที่ตัวอะไรวะ
แต่เขาก็ยังไม่ได้ตอบเลย
เออก็ไม่ได้ตอบไม่ได้ตอบสิ
อ่ะอุ้ยอุ้ย
อ่ะเอาอันนี้เลยเอาอันนี้ของผมอะผมตอบผิดยอมโดนลงโทษเบอร์หนึ่ง
หล่นเลย เย่
เอาเถอะ
เบอร์หนึ่งมันจะเป็น
เบอร์หนึ่งเป็นไรวะ
มาม่า
อ๋อโหมีซอสให้ด้วย
ใช่
อ่ะคลุกให้หน่อย
มา อันนี้เป็นมาม่าเผ็ดคูณสอง
มาเลยมา
คือเราจะตักแค่คำเดียวนะหนึ่งคำ
มา
แล้วตอบเอง ได้ปะเนี่ย
ได้มาเลยขนาดนี้ฮะมา
ประมาณน่าจะได้อะเท่านี้ก็ได้
เอามือเอาเลยเอาเลยเอาเลยเนี่ยเยอะๆเลย
อันนี้ไงเท่านี้ไง เนี่ยเยอะแล้วเนี่ย
เออ
โอเคหนึ่งสอง
มา
เป็นไงปากโคตรกว้างเลย อันเนี้ยอร่อยมาก ใครยังไม่เคยลอง ต้องลองแล้ว
พอเลย
ต่อเลยนะ โอเค ของใหม่นะจะเป็นอาหารไม่มีเส้นเขาจะทายถูกไหมเนี่ยราคาแพงไหมถึง100ไหม
แล้ว
50
ที่
โอเคอ่ะ
ของเขานะไอ้ตัวเนี้ยตัวหาอะไรวะเดี๋ยวนะ มันมีสี่ขาปะ
มีสี่ขา
ตอบ สุนัขจิ้งจอกสุนัขจิ้งจอก
สุนัขจิ้งจอกมันเลี้ยงเหรอ
เลี้ยงได้
เหรอ
ที่นี่ฟอกเลี้ยงได้
อ่ะ ไม่ใช่
ที่นี่
ตักให้ ของเขาอ่ะมันเริ่มต้นด้วยพอพานไหม
ไม่ใช่
โอเค ไม่กล้าตอบ
ผมตอบ
อะไรอ่ะ
ม้า
ยังไม่ใช่
อะไรวะ
คือแบบ
เขายังไม่ได้ถามอะไรเลยนะเขาตอบไปแล้ว
ก็ใช่ไง
อะไรครับผมถามไหมมึงนะ
ถาม
ใกล้เคียงกับม้าไหม
หนึ่งพยางค์เหมือนกัน
โอเค
อย่าตกใจเลย ตอบอีกว่า
ตอบ
อะไร
ลาลา
ไม่ได้ตัวใหญ่ขนาดนั้น
ลามาตัวเล็กเอาตักมา อะไรวะ
ของเขาเราเคยไปกินด้วยกันไหมเนี่ยอาหารที่เขากินอาหารที่เขาถามเนี่ย
อะไร
เคยเหรอ
อะไร
ที่ร้านสเต็กวะมันอยู่ในร้านสเต็กอย่างงี้ปะ
ตอบไปเนี่ย
ยัง มันทำมาจากมันปะ
ไม่ตอนนี้ผมอะคิดอะไรไม่ออกเลยเผ็ดมาก ผมตอบ
ยังไม่ทันถามเลยนะ
เดาหนู
ถูก เอ้าทำไมถึงตอบอ่ะ
นี่ไง ไม่รู้เดา
อ่ะ
ว้าว
อะไรวะ
เฮียคนเก่งเลยเอาใหม่กินเลย
ได้ โอ้โห
เจอกู
ได้
ตอบแล้วเขาจะบอกว่ามันคืออะไร
อ่ะเขาตอบก่อนเลยป่ะเบคอน
ผิด กินเข้าไป กินตั้งหลายคำ โคตรเก่งเลย เหงื่อออกหัวเลยให้ตอบอีกทีนึง
อ๋อแซนด์วิชเหรอ
ผิดอีกคำหนึ่ง
เอ้าอะไรวะคิดถูกว่า
บอกเล่นผมให้ดู นี่ อันนี้นะคนไอ้ของใหม่
โอ้โหโอ้โหเกือบถูกแล้วอ่ะ
เกือบอะไรอ่ะมีไก่เลยเนี่ยโอเคครับเราไปเจอเกมสุดท้ายครับไป วู้ โอเคครับผมมาถึงเกมสุดท้าย สุดท้ายปะ
ดูก่อน
ได้มาดิอีกสัก100ตายังไหวเลย
ฮะ
แต่ก็ตะกี้ผมถูกอะครับผมชนะมา
เช้า เออแม่งมั่วโคตรถูก
ผมหยิบไม้ใหม่ก่อนอันนี้ของใหม่นะทุกคน
เออ
มา
ยังงง
ของเขามา
อันนี้ของเต้นะ โคตรง่ายแม่งได้แต่ง่ายๆเบายิงจุบ
มาใครถามก่อน
เขา
เขาก่อน เขาเป็นสิ่งมีชีวิตไหม
มีชีวิต
มีชีวิต
แสดงว่าของเขาเป็นสิ่งมีชีวิตใช่ปะ
เอาอีกแล้วสูตรเดิม ใช่
โอเค
ของเขากินได้ปะ
กินได้ไหมไม่กินอ่ะแต่มันมีบางอันกินได้ส่วนใหญ่ไม่กินอ่ะไม่กินแล้วกันถือว่าไม่กินแล้วกัน
อ่ะไม่กิน
ของเขาเป็นสัตว์เอ้ยเป็นสิ่งมีชีวิตเป็นสัตว์ใช่ป่ะทายว่ามีกี่ขาฉันก็หลับตา
สี่เฮ้ยตอบเลย
ฮะ
ดูดิมันชอบถามผมเงี้ย
ไม่ใช่
ต่อยแม่งเลยของเขามันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติปะ
เขาไม่ได้กวนนะเขาบอกก่อนอันเนี้ยคือบางอันน่ะมันเกิดขึ้นเองแต่บางอันน่ะเราทำให้มันเกิดขึ้น
เราทำให้มันเกิดขึ้นได้ด้วยเหรอ
<laughs> แล้ว เออเราใช่พูดตามนั้นแหละถูกต้องแล้วทุกคน
อะไรวะ
คือไม่ได้โกงนะเนี่ยชอบมันชอบหาว่าโกงเขาอ่ะเป็นสัตว์บกปะ
ใช่
โอเคสัตว์บกมีกี่ขาง่ายว่ะง่ายง่าย
ของเขา เราพบเจอได้บ่อยไหม
บ่อย
บ่อยวันนี้เจอยัง
เขาเจอแล้วแต่ไม่รู้เต็งเจอยัง
อะไรวะ
ของเขาดุไหม
ดู ของเขาเป็นอุปกรณ์ทางการช่างปะ
ไม่ใช่
อะไรวะ
ไม่ใช่
เจออะไรบ้างเนี่ย
โอเคตอบเลยไหม
เดี๋ยวตอบอีกก็โดนอ่ะ
เอาง่ายๆดุและมีลายขอตอบ เสือปะเสือปะ
<laughs> เดี๋ยวพูดมาทำไมวะ
เสือเหรอใช่
ไม่ใช่
เอ้า
ใช่ใช่
เย่เสือเอาเลยนะหาให้ก่อน
หาอะไรอ่ะ
นี่ไง
อ่ะเขาขอถามเขาอ่ะ
ได้
เฮ้ยใบให้เขาได้ปะเดี๋ยวเขาขอช่วงเลยมา
ได้ได้เดี๋ยวเขาใบ้ทีนึงเต็งตอบถูกเลยป่ะ
มาใบมา
เขาเอาไว้ให้เป็นของขวัญวัน
เงิน
ดูดิอันนี้ยังใบ้ไม่หมดเลย
วันอะไร ช็อกโกแลต
วันวาเลนไทน์
ช็อกโกแลต
โอ้ย ไม่ใช่
อะไรวะ
อ่ะ
ดอกไม้ต้นไม้ดอกกุหลาบ
ดอกไม้ถูกต้องดอกไม้โคตรง่ายเลยเนี้ย
ง่ายตรงไหนเนี่ยยากกว่าอีกมา
ง่ายอ่ะ
ไหนวะ
เฮ้ยจะเอาถามมาเลยเหรอ
สุ่ม มา
เย
อะไรวะเบอร์สองเมื่อกี้นะ
้ นี่ไง วาซาบิซัง อ่ะ
อันนี้คือบทลงโทษนะครับทุกคนเนี่ยดู
ใช่ มาหมายเลข2
เนี่ย
โอ้ยเต้ พอแล้วโอ้ยเยอะอ่ะ เยอะไป เอ้ยมันเคี้ยววาซาบิงง
อ๋อติดตกฟัน
คืออันเนี้ยแบบแย่มาก เอาน้ำไหม น้ำไหม
สบายโอเคอันนี้เราจบยังเดี๋ยวเอาอีก
รออะไรอ่ะเอาอีกดิมันง่าย
ได้มาดิ โอเคครับต่อครับตะกี้ใหม่บอกว่าใหม่อยากโดนได้เลยผมบอกว่าได้เลย
มันง่าย
ใครก่อนเขาอ่ะนะมา
เขาก่อนดิ เมื่อกี้เต้ก่อนแล้วอะ
มา
หลับตานี่ของเต้โคตรง่าย
แมว ไม่ใช่เหรอ
มันหายใจเข้าออกเป็นแมวแล้วทุกคนเนี่ย
มาอันนี้ของใหม่ครับ มาเริ่มเลย
ตกใจ
กินได้เปล่า
กินได้
นะ
ของเขาเรากินได้ไหมแบบมัน
เรากินไม่ได้
กินไม่ได้เลยโห
กินไม่ได้แน่นอน
โอเค
ของเขาคือของกินใช่ไหมอาหาร
ใช่ต่อมาของเขากินไม่ได้ ของเขา เป็นของใช้ใช่ปะ
ใช่เป็นของใช้
เย
ไม่จะใช้ว่าเป็นของใช้เลยมันก็ไม่ใช่อะแต่มันคือเอาไว้ใช้งานดีกว่า
่ ดูเขาใบ้ดิ
ไม่มันก็มันจริงๆอ่ะของผมนะไอ้ตัวเนี้ยมันให้พลังงานดีป่ะ
โคตรงงอะคำถาม
แบบให้พลังงานแบบ
อ่ะเอาแบบ
ดูดซึมได้ดีนะให้พลังงานแบบเขาเรียกว่าอะไรดูดซึมดีไหม
<laughs> ใช่
ตอบข้าวโอ๊ตข้าวโอ๊ต
ไม่ใช่
นี่ปะ
ไม่ใช่ อะไรวะ
สาม
เฮ้ยสามมันยังไม่ออกเลยอ่ะ
มา
อันที่สามนะทุกคน
ผมเป็นคนซื้อเองอะแต่ผมจะไม่รู้อะนี่
ใช่
น้ำเขียว
คือเต้มันตั้งใจจะให้
คือต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้วอะอันเนี้ยคือที่สตูอะกินบ่อยมากๆแต่ผมก็ไม่เคยชินกับรสชาติมันเลยนะ
ดูด น้ำ
วิธีการทำอะนี่
แต่นี้ตกลงกันไว้ว่าจะ จิบ นะ
สุดจัดตัวเลยนะผมให้ว่าเลยว่ามันคือโคตรทรมานแต่ผมพอรู้แล้วว่าคำตอบผมคืออะไรอะจริงเชียส
กิน จิบนะ
โอเค
เป็น <coughs> แพงไหมเขาซื้อได้ไหม
จริงๆซื้อได้เลยแต่เราไม่ซื้อผมตอบกล้วย
อ่ะ ง่าย
จริงเหรอ
ใช่ <laughs> คือมันง่ายอ่ะมันต้องถูก
ธรรมดาก็ลูกใหม่กิน
ตั้งแต่เมื่อกี้แล้วอ่ะ
ทำไมตอบมาของใหม่อ่ะ
โอเคเขาตอบซื้อได้ยังไม่ซื้อ รถ
ไม่ใช่
อ้าวไม่ใช่หรอบ้าน
ไม่ใช่
เอ้า
อ๋อ
อะไรวะ
กิน
ก็บอกว่าจิบไม่ใช่หรอ
ก็จีบไง
จิบมาดิ แล้วทำไม
อย่าลิ้นดัน
เต้บอก
โอ้ยโดนไปหน่อยเดียวเก็บเดียวเอง
มันเป็นอึกเลย
เอาใหม่ไม่เห็นเดี๋ยวเทลงมาอย่างเงี้ย
ไม่เอา
เร็ว
กินไม่ได้แล้วเดี๋ยวอ้วก
ขอหน่อยนึง
อดทนนะ ที่รัก
เฮ้ยมาอย่าอ้วก ไม่เอาโอเคครับเดี๋ยวไปเกมสุดท้ายอันนี้เกมสุดท้ายเนาะ โอเคครับผมถึงเกมสุดท้ายแล้วอันนี้สุดท้ายจริงๆนะแต่กี้ใครหยิบก่อนไม่หยิบให้เขาก่อนปะ
ใช่
อ่ะผมหยิบไม่รับตาอันนี้ของใหม่ครับ
ใจ มันชอบเสียงดัง
อันนี้ของใหม่ มา
อันนี้ของเต้ อันนี้ของเต้นะ โคตรโคตรง่าย
แมว
เชี่ย อุ้ยตกใจอะแมวอะไรล่ะ
เริ่มเลย กินได้ไหม
ไม่น่าตอบว่าไม่ได้แล้วกันเพราะว่าเราไม่เคยกินของเขาเป็นสิ่งมีชีวิตหรือไม่มีชีวิต
ไม่มีชีวิตของเขามันเป็นสัตว์สี่ขาใช่ไหม
ใช่อะไรวะของเขาเป็นของใช้ปะ
ไม่ใช่ของผมมันกินพืชหรือกินสัตว์
สัตว์
ด่า
<laughs> ไม่ใช่ ไม่กินสัตว์ของเขาของหวานใช่ไหม
เร็ว ของหวานของเขาไอตัวเนี้ยดุร้ายไหม
มันก็ดุนะ
ตอบ
อะไร
สิงโต
เฮ้ย
ใช่เหรอ ใช่ป่าวะ
ใช่ อะไรวะ
ธรรมดาครับทุกคน
บอกอันเนี้ยมันง่าย
มันยากทำไมก็ตอบใหม่เดียว เดี๋ยวจับฉลากให้ก่อนจับมาหนึ่งจ้วง
กลับแล้วนะ เดี๋ยวเขาตอบก่อนไหมหรือว่า
ตอ บดิ
เราชอบกินไหม
เขาอะเฉยๆแต่ใหม่ชอบกิน เขาเฉยๆ
บราวนี่เหรอ
ไม่ใช่หาซื้อได้นะครับวันใหม่ .official บราวนี่ของผมเองเดี๋ยวขึ้นรูปให้ครับบราวนี่ผมหน้าตาเป็นแบบนี้ครับ
เออ
เดี๋ยวผมจะเปิดขายต่อนะครับทุกคนแล้วก็อย่าลืมไปติดตามเพจด้วย
เราจะเริ่มขายเดือนหน้าค่ะเป็นแพ็กเกจ packaging ใหม่ใช่เป็นแพ็กเกจ
ใช่ แพ็กเกจ พูดอะไรเนี่ย packaging ใหม่ครับฝากกดติดตามนะครับสำหรับเพจนี้ผมเฉลยกันว่าใหม่โดนหมายเลข1 1นะครับ1นะครับ โอ้ยมันเริ่มแห้งแล้วไม่เป็นไรหรอกพูดมาหนึ่งคำไปก่อน กินไม่ได้จนกว่าแม่งจะตอบถูกก่อน มา
เป็นขนมไทยหรือเบเกอรี่
เบเกอรี่
หนึ่งพยางค์ปะ
ใช่
จริงเหรอ โคตรง่ายเลย
ตอบดิ อะไรนะ อาปาก
จริงเหรอ
ถูก
ฟังง่ายมาก
ก็บอกแล้วไอ้คำวะ ขายไหมยอมยัง
เค้กก็ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่อ่ะกินคำ
ถึงเขาหลอกแต่เต็มใจให้ หลอก
อย่างนี้ได้ไหมให้เต้ใบ้ให้เขา
ไม่อย่าขับเยอะเดี๋ยวเข้าคอให้เขาใบ้เหรอ
ให้เต้ใบ้ครั้งเดียวแบบ แล้วให้ตอบถูก
โอเค เขาเรียกกันเป็นปอน
ฮะ
ฮะ
เค้กไง
เฮ้ยถูก
เมื่อกี้เนี้ย เมื่อกี้ เมื่อกี้
อะไร
เขาตอบว่าอะไร
เคไง
เออแล้วเต้บอกว่าเขาผิด เต้
โอเคครับผม
เดี๋ยว
มาเหอะกินได้
โอเคเต้
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เมื่อกี้เนี้ย
ไม่
ไม่ใช่เมื่อกี้เต้อะโกง
โกงอะไร
แล้วเต้บอกว่ามันไม่ใช่เค้ก
ไม่กินเลยไม่ โอเคนี้ไม่เอาอันเนี้ย
เร็วๆชิมนิดนึง
เดี๋ยวกูพ่นใส่หน้าเลยนะ
ชิมอ่ะปาก <laughs> ไม่ยอมเกิน สมควร ไม่
เวรกรรม ตามทันกันในชาตินี้ คิดดูให้ดี
เนี่ย ไอแอร์เป็นเค้กอ่ะ
ครับผมก็จบไปแล้วครับผมสำหรับรายการชื่อรายการอะไรนะคืออะไรวะ
มันคืออะไร
มันคืออะไร
ใช่
มันคืออะไร คืออะไรวะคิดไม่ออกว่ะตั้งชื่อว่าอะไรเดี๋ยวทุกคนเอางี้ว่ะคือถ้าใครอ่ะอยากให้รายการนี้ชื่อว่าอะไรเพราะผมจะทำหลาย
ใช่
EP เดี๋ยวอาจจะมีแข่งกับเพื่อนหรือแข่งเป็นทีมแต่เราจะเอาเกมแบบนี้มาเล่นกัน
ใช่ ใช่เกมมีเยอะมากเลยตอนนี้
ก็ฝากติดตามนะครับสำหรับ EP ต่อๆไปครับก็วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกๆคนครับอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับแล้วก็อย่าลืมไปกดไลค์เพจบราวนี่ผมด้วยครับวันใหม่กับ Official ขึ้นตรงนี้เลย่
ใช
บึ้ม ขอบคุณมากครับผมไปละเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บาย